การนะครับ แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายท่านทั้งหลายที่ไปเรียน ไอ โอ ดี ท่านก็จะได้ยินแต่คำนี้นะกรรมการเนี่ย ทำหน้าที่หลักก็ต้องถาม นะครับ แต่ว่าถามนี่ก็ต้องต้องเตรียมตัวพอสมควรนะครับ ต้องต้องวิเคราะห์ต้องดูตัวเลขต้องดูเรื่องต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปถามในสิ่งที่ เป็นประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือของคณะกรรมการในการที่จะ ที่เราเรียกว่ากำกับดูแล oversight นะฮะ monitor การทำงานของคณะกรรมการ เพื่อให้ สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายได้ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วกรรมการไม่ได้เป็นคนทำทุกอย่าง นะกรรมการเป็นผู้มอบหมาย แต่ต้องมอบหมายในสิ่งที่เราสามารถ ประเมินได้วัดได้ แล้วก็มั่นใจว่าเป็นไปตามวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะเห็นนะครับ ผมมีสไลด์สุดท้ายนะฮะมีหลายคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วบอร์ดกับ management มันต่างกันตรงไหน นะครับก็จะเห็นคำ oversee กับ establish นะอันนี้พูดถึงแค่เรื่อง internal control นะครับ internal control เนี่ยถ้าเป็นคณะกรรมการก็คือไปกำกับนะให้มีการพัฒนาระบบขึ้นมา ส่วน ฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการก็คือผู้ที่จะไป ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วกัน ทำให้มันมีระบบ ฝ่าย ในเรื่องของ independent assurance function ผมคิดว่าตรงนี้ หมายถึงว่าในการที่เราจะ monitor ในการที่จะ evaluate ต่างๆ compliance ต่างๆ audit ต่างๆ นั้นเนี่ย อันนี้เป็นเป็นหน้าที่คณะกรรมการที่จะไปตรวจ หน่วยงานนี้นะคอยกำกับดูแลหน่วยงานนี้ ให้หน่วยงานนี้ทำหน้าที่ช่วยคณะกรรมการอีกแรง แต่ว่าฝ่ายจัดการนั้นเป็นผู้ที่จะพัฒนาให้มันเกิดระบบในการที่จะไป monitor แล้วก็ control ในเรื่องความเสี่ยงในเรื่องระบบต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับให้ให้พอมองเห็นนะฮะว่าการแบ่งแยกหน้าที่ระหว่างบอร์ดกับ management นั้นจะต่างกันยังไง อันนี้ผมก็เอาซอสมาจาก International Finance Corporation ไอ เอฟ ซี นะครับเขาก็เขียนไว้ก็เอามา แชร์กันนะครับ ครับผมก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ ก็คงจะ ปล่อยเวลาไว้ประมาณเหลือเวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับไม่ทราบมีคำถามอะไรจะถามไหมครับ ถ้าไม่ถามช่วงนี้ก็เดี๋ยว ถามทางวิทยากรถัดไปก็ได้นะคุณพันนี หลายๆท่านเนี่ยจะมี เรื่องภาคปฏิบัติเยอะนะฮะคุณสมประสงค์เองก็โอ้ช่ำชองนะฮะผมเชื่อมั่นว่าท่านเดี๋ยว ท่านสอบถามในในในทางปฏิบัติเนี่ยท่านจะได้รับ ความรู้ดีๆนะฮะจากวิทยากรหลายๆท่านที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีคำถามก็ขอจบนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับในเรื่องของ Control Environment นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณประสานเชื้อพานิชค่ะ และในช่วงนี้ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านพักรับประทานอาหารว่าง ซึ่งได้จัดเตรียมไว้ที่ด้านนอกหอประชุม และเราจะกลับมาพบกันอีกทีในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ